ปุยรองน้ำโมโหล นแพงซอยกลอยรองน้ำโมเลยนี่ไปซ้อนดังละ เขาหนอใกล้เลยไปเรื่องกวนปล้องไล่มันก็โน่ก็ ละเมงไปเรื่องลวนปุยแรงตะเล่งเลยปุยแต่รองไล่นี่มองโอ้ก็น่าสำแดงนะมัวก็ บางงอกปริญกวนลอตตปกปุยนิ่มละหวายนู่ตัวดีปุยก็เราหวายนู่เฮียง ปสนาปริญกวนก็มันเตลิบปัวไตมาเตกลงแรงตะเล่งอนุ บ้าก็ มงอกปริญกวนก็ว่าเราลอปลอทุทุยปลอปรองลายปรองลายกำลีอลิมกวนก้าวมนตกำอลิมยีริงกวนอะไรนกามกิตคุณพ่ออะไรศีรษะดอกเลยปุยชักเรียงตะเลยงาไปยีเป็นยอบอาซอกลอยอานุพรจออานุสจายนูบรีกมินได้มกิดยีก็ปมุชนเด็กคนหกากุนแรงดตัวดีมาโตสนดเฟเดอรัลดิโมคราซี กิตาคลิมันก็ป้องตัวสอดหกาปกเรียงกวนนอกกำ ปกดิโมคราซี นนอกกำนี้ปุย ซอยกลอยนี่ก็ ตัวนี้ปุยชักบยีอาดิยังไงจับไตเก่าดิโมคราซีเป็นบ่อยมันก็ปุยอาจารย์อนุหลุยปราอนุไม่ก็สำเร็จละ ตัวมาแกต้องปัวรุยไม้กันเลยมาคิดยี่ก็คนนึงแรงปุยตัวนี้ ยังไงโตมันก็ปุยชักแรงก็เลยอนุสักชื่อจากอาปะตอนโน่สจาง อุบรีดตัวอะไรกันเลย ว่ามันคิดยี่ก็สนุกมินเดินด้วยเดียวด้วยเดียวอาจารย์ละวีต้องหาแจกอนุก็ก่อนสำเร็จละเอาฮอนโน ปุยที่เราไปซ่อนดังหน่อยดิปุยมันแยกเล่มทงกันนะอันนี้ก็พวกยิสมหัวมนวูปุยก็เยยเกตเรามันโทเบมตีเมตตากรุณามุทิตาอุปคาตัวนี้โคโน ยายเกลียงเลยมันตาเลียงทงกันนะฮอนโนยมุปกยิสมมนตัวนี้อันนี้ก็ปกปุยก็เกโกมาละเกยีซาเนี่ยเกเจ้านมนก็มันปุยอาจารย์ละวีในมาระข้าคุยเชเบนิมกำลี กกเช้าในใส่นิมกำลีปุยก็ปะถอละอ่อนปะโท เมตตาตัวนี้ปุยชักเหียกลิมตาเลียนจ้าอะไรคนเก้ามนปุยอะไรยี่เรื่องกวนมนปุยก็ต่อพ่อก็ปุยก็งอนไตไตในในไส้อ่อนในในไส้ตัวนี้งอนชักชี้อะไรมาเพื่อก็ไม่ก็สำแดงเราเอาแวงปริญกวนมนปุยมนงอกฮีคลิปนี้ปลอมมาแกดีโนสรัตงิมจิตลมปนจอปโทจับบางงิมบาจุกตีปกเรื่องวันชี้ไรดนนู่ก็ให้จำไว้ละ บางงิมใบซ้อนเอามกเลยปลอมก็ได้ต่อหาจิตไว้ละไอ้เจ้าละเมื่อกี้เล่นี่โมรดี แหวงเรื่องวันหมงอกแหวงเรื่องวันกี่จ้าเคลงจ้าหนูรอรอดีแต่เรื่องรกกูยังก็ดี จ้าหนู អាចារ្យผู้ชูเรงตะเลงเลงมาต่อระดอกแต่ปต้นปกรินกวนเก้าโมนกิโตกิจี้ในอากิพ้นพักอาสวกเก้าโมนสวกยิงกวนนี่มาตัวเรโมนกาม ก้นเก้าหวยตึกกับปุยมานกามดีขโมยสั่งดอกปากหรือกาม เป้าเกลาปุญญาเป้าเก ปรินกวนเช่ไปหนึ่งตัวกามเป้าเกสมุดลิปุญญาดป้าลิตัวดีเป้าไปตัวดี ปอกเลยปก คนเก้ามนปกรินกวนมนปอกเมกุกเรียมนไดดาซียง บอกเลยนี่มั้งไอ้เจ้าดิโนจ้าต้มนี่ตัวเรียงคนเราโทบ้าเงินบ้าจุดิโทบ้าเงินบ้าซ้อนดอนนี่ต่อจิตเวละฮอตหนูนี่ตัวคลุ้นเลยชักชักตัวดิปุ้ยเลี้ยงคนเรา อาชาคงปอด พอจ้างปรินกวนกว่าเก้ามน ค่อยใกล้มาตอนนั้นตัวดิปุ้ยทงคนเรา อ้อนใจในในไส้ใจใจในในไส้ ทเจ้าถมีตากรุณาเต้ายิงกวนดูดีทอละซาเปรงเป่ากุยทอละซาเปรงปอนกรอบพระเก้าในในไส้ทอละซาเปรงอินทองในไส้อยู่ดีปุยทงเนาอยากเหลี่ยมตาเลียโนไม่ก็สำเร็จนะรองสรันน้ำดีโนงิมจิตลมปอนจอโป งิมจิตลมอปสอนจบ้างิมจิตลมสอนจราว ป่วยเวก็ฮอตโน แบบป่วยเกรุยเกลิบดอกลโทก็อามาดมนปุยลึกบานบุมัวยิงกวนดเลยปริงนิงกวนจัดลิบชีโอนกามป้าไปโอนก็ได้ไปเลยหูบานบุ ลิบเลยโนลอเงมเงมจิตมาราวจู เงมจิตลมจิตจู บางเงมเจ้าบางจะซ่อนบางบาจูตีปุยลิบเลยมันดลิบเลยบลอนเลยไปซ่อนเวนบลอนก็เลยเกอมาดพอมาวันนะ ลิบเลยบลอนเลยคนลิบด้วยก็คนแบบว่าแล้วพอกบกลา แล้วตีก็ปก อ่าแบบปรินกวน ปกสวะเก้ามนมนได้ละสิยงก็ปองก็ มาลายะเดกกเสียหกุมมนแบบปาชนะก็เก้ามนโดยกลนเลนตัวเดียอนุตอก็เนี่ยก็หวังโนอุบรี เลยปัวใต้หูริมกบเลยเพื่อจะดีแต่รอบเราแต่รับลอได้ละ ใช่แค่อนุตองิมจิตลมซ้อนอยู่หจามงิมจิตลมปนอยู่หจามจะรับเราแต่กรอบปลอหตาปริงกวนรับเรา อนุตอก็รีเนี่ยก็ปริงกวนงิมจิตลมซ้อนอยู่หจามปรองคลายเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยตอก็เล็บปริงกวนหวานนูบรี นิ่มเลยมาแวงนิ่มเลยมาอ่าระเอยระไม่กี่เลี้ยมุระดี มหริบ แวงนึกว่ามัวมังงอกปุยก็อาคงก็ถ้าเก้าเกยยิงกวนกี่ต่อจะใส่มันคนเก้ามือกี่ต่อจะใส่มันก็เล็บเลยโบหัตไตเนนัวเนเนใส่นะไม่ก็สำเร็จนะ คุยข้างวันนบลอนเลย บางยิงบายซ้อนนก โปรุยไม้ก็เดี๋ยวตอบลอนดีนี่ก็ปุ ยปงยิสมมนก็มงอกเนาะป้ายเลยแต่เว้ยปุยแต่ลิบนูฮอดรออะไรดิคนก้าวมนเลยเกไปไตไปไตเกห้ามแกเนาะเกห้ามแกในในไส้เกพต้นมันในในไส้เกก้าวมันในในไส้ก็ปกเรื่องความป้าชนะก็ก้าวหุบบัวบุรีปกเรื่องวันนั้นเนาะก็เป็นริมกล้าเลยดึกติ๊บก็ปกป้าชนะก็ก้าวมนหมูไอ้ยาปุ้ยก็เต้าลายอ่ะป้าชนะก็ก้าวมนป้าชนะยิงกวนนี่มาตัวอะไรมนเลยปุ้ยปุ้ยก็เนาะหรือบัวใต้นุ่งในในไส้เลยประเด็นห้ามแกจุดต่อยตาปุ้ยกามตั้งกกชาวในในนิ่มกันเลยปุ้ยทับจ้าถลอยตัวนี้ปุ้ยงดชักงนอกชักอยากเลยมาไปนะไอ้จระไม่ได้ห้ามมุรดีคราวโลเปรียงปัวรุยไม้ก็ที่สบาบาโจจามเนาะก็เต้านุ่งแต่มีตัวนี้ปุ้ยก็แต่พ่นจะลองมาปุ้ยป้าชนะก็ปกชิโมมนก็ตอนนั้นคักคุยอะอาไก่เรื่องงนอกก็ยิงกว่าแต่มอระคือรุยลองมาดก็ต่อวัดกักคุยกวยละมันนี่ตู้ก็กวงเลยบูกวงปอมละเต้หุเสียงดูดิปอมละเต้ก็ไปเรื่องของสกาเลยงูดิปุ้ยดอกใต้ให้ใต้ใต้อ่าแบบก็อ้อนใต้ดอกตัวกกพอตัวนี้ก็เนาะใครเลยปอจะจำละละดอกเป้าเคยปอจะจำละก็เก่งกลุ้นเนาะปกเรื่องกวนรับระบบก็เลยหนึ่งบาเจ้าละเนมป้ายนึงก็ดีรอละปุญญารอละกวดเป้ากีเลยแบบปุญญาตับเขตก็แผ่นิ้วโดดนุกก็ป้าเลยจะป้อนละฮอดก็ป้อจะจำละน้องก็เบกอสำแดงละ